ก็ได้ครับ มื้อนี้มีฟอร์ดมาถ่ายนำ แต่ว่าฟอร์ดไปอยู่บ้านหลังหั้น
มื้อนี้น้องมาหยังครับ
น้องมา
มาเบิ่งหม่องตา
แม่น มาเบิ่งหม่องตาตัดหญ้า แต่น้องก็ไปบ้านบักหั้นแล้ว
บัดนี้อันหม่องตาตัดหญ้าอยู่หม่องใด พายายไปเบิ่งดูครับ
เออ โอเค มีเลือดออก ไปทางนี้
หม่องนี้มันเป็นป่าข้าวแม่นบ่ครับ
แม่น ไปทางใดล่ะ บ่ฮู้จัก ตรงไปติ
นี่ล่ะครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อันนี้เบิ่งดูค่ะพี่น้อง มีแต่หญ้าเด้อค่ะนี่
แม่นแล้ว ขึ้นไปบ่ได้
ถ้าเฮาตัดออกแล้วนั่น ข้าวก็สิถอดยอดออกมาใหม่แล้ว อันก็สิคุมหญ้าได้ เพราะว่าอันสูตรนี่เพิ่นก็เคยเฮ็ดได้ผลมาแล้ว นี่ค่ะ หลังที่เฮาตัดไปได้สองมื้อเนาะค่ะ
ได้เหยียบ สิมาแบบนี้ หญ้าของไผนี่ โอ้ สวยใช่วะ ไปชมไปเลยครับ
เพิ่นเลยบอกมาตัดเอา
แม่น
บ่มีน้ำเลยค่ะ มีแต่หญ้ากับข้าว
หญ้ากับข้าว
ถ้าฝนบ่มาคือสิบ่ได้กินดอก
แม่นค่ะ ฝนบ่มาคือสิบ่ได้กิน นี่ข้าวนี่ สิทุกคนเบิ่งข้าว
อันนั้นมันเป็นหญ้าครับ
นี่หญ้า หญ้ามันคือโอวัลตินจัง เร็วๆ เร็วๆ ชมกันเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาท่ง จะมาเบิ่งหญ้าที่ตาตัดเด้อครับ ตัดมันยาก
เอา สำหรับคลิปนี้ สิงโต
สำหรับคลิปนี้สิงโตชัด โอ้ สิงโต
ขอฝาก
สิงโตจะ
ขอฝาก
ขอฝาก
กดไลค์กดแชร์ให้ยายวัน
ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายวัน บ๊ายบาย